สวัสดีจ้า อันนี้ภาพกล้อง อันนี้ถ่ายอันเก่านี่ อันบ่ค่อยชัด เพราะว่ากล้องตั้งแคบไป มันปรับบ่ได้ตอนนั้น <laughs> ว่าสิบ่ลงคลิปนี้ก็คืออยาก มันจะเบิดยามมันละเนาะจ้ะ เพิ่นจะออกช่อตอนนี้สวยเนาะค่ะ กลับไปอีกทีเพิ่นก็ร่วงโรยละจ้ะ ต้นนี้ก็คือเกล็ดปลาช่อนเนาะจ้ะ เกล็ดปลาช่อนเป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ขึ้นตามป่าเด้อจ้ะ เวลาไปหาเห็ด ไปนี่จะพ้อเพิ่นขึ้นช่วงประมาณปลายๆ ฤดูฝนเด้อจ้ะ เพิ่นจะออกช่อแล้วก็ออกดอกตรงริมๆ ใบเพิ่นเห็นบ่ เป็นเกล็ดๆ ชื่อว่าต้นเกล็ดปลาช่อน สำหรับสรรพคุณทางสมุนไพรเพิ่นก็ดีเลิศอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นว่าเปลือกต้นของเพิ่นนี่ต้มเป็นยารักษาโรคตา แล้วก็รากยังรักษาอาการผู้ป่วยทางจิตว่าซั่น อาการเพ้อ กล้ามเนื้อสั่นกระตุก อาการชักในเด็ก แล้วก็ปวดฟัน เลือดจับตัวเป็นลิ่ม มันว่าก็ใช้รากของเพิ่นเด้อจ้ะ ส่วนใบก็เป็นใบมีรสจืด ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้ แก้ปัสสาวะพิการ แก้ไข้จับสั่น ใบของเพิ่นเนาะจ้ะ ดอกก็ใช้เป็นยาแก้อาเจียน เปลือกเพิ่นยังใช้ต้มเป็นยาแก้ท้องร่วง รากก็ใช้เป็นยาแก้ปวดท้อง แก้ปวดท้อง แล้วก็บรรเทาอาการตับทำงานผิดปกติจ้ะ แล้วก็ใช้ทั้งไอ้ต้นนี่เป็นยาแก้พยาธิใบไม้ในตับจ้ะ ใบยังใช้เป็นยารักษาแผลผุพอง รากเพิ่นก็นำมาตำพอกแก้ปวด แก้เคล็ดบวม ใช้เป็นยาแก้ปวดเส้น ปวดเอ็น ปวดข้อนี่ล่ะจ้ะ ใช้ได้ดี สำหรับสรรพคุณเพิ่นที่กล่าวมาก็มีประมาณนี้ล่ะจ้ะ ส่วนมากจะใช้เป็นยาแก้ปวดเนาะจ้ะ สำหรับสมุนไพรทุกชนิดกะนำมาให้พี่น้องเป็นสาระเล็กๆน้อยๆจากทางช่องเนาะจ้ะ ไปพบเจอมาก็อยากจะนำเสนอ ไปค้นคว้ามา ไปศึกษามา ถึงวิธีใช้ด้านสมุนไพรของเพิ่น แต่ก่อนที่พี่น้องจะใช้ก็ให้ศึกษาให้เป็นอย่างดีจ้ะ ปรึกษาผู้รู้ ปรึกษาหมอแพทย์แผนไทย แผนโบราณเนาะจ้ะ ในการใช้สรรพคุณของเพิ่นและของสมุนไพรแต่ละชนิด บ่แม่นเฉพาะว่าต้นเกล็ดปลาช่อนนี่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีความรู้มาฝาก เอาไว้ส่ำนี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Nan Ubon นำแน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะจ้า ขอบคุณอีกครั้งจ้า สวัสดีค่ะ